วะ อุ๊ย เฮ้ยคอเบ้าเลยเหรอ
อาจจะใช่
มันเมื่อยเหรอ
เวอร์มากพี่พี
ตั้งใจ
ทั้งสองอะคะ
อะไรอ่ะ
อย่าบอกว่าวาดเองเหรอ
พยายามขนาดนั้นเลยเหรอ
วาดเองเหรอ วาดเองปะ
อาจจะน่าเกลียดมาก
แม่ไม่เคยชมเลยเหรอ
นี่ก็ตั้งใจมาก
เอามา คะ อันนี้การเหรอไปอ่านปะ อาจจะต้องค่อย
มีสีแดงมีสีแดงมีเจ็ดสีเลย
หรอ
ผมว่าที่เจ็ด ปกติเวลาทำ
อันนี้เปิดได้ยังคะพี่พีเปิดได้ยัง เฮ้ย อันนี้อะไรเอาจากที่บ้านมา อันนี้จากมาซ้อนที่บ้าน
อะไรอ่ะ
มีเขามีเป็ดแล้วก็มีรถ
เฮ้ยพี่ใส่แป้งทำอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือรถที่จะซื้อในอนาคต อันนี้รถอนาคตเพราะว่าตอนนี้
ถ้ามีลูก
ทุกวันเรานั่งไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีเป็ด เป็ดคือทุกทุกอย่างในบ้านยกเว้นเป็ดเป็นตัวผู้อาจจะยังไม่ใช่
แค่นี้แหละ แล้ว
พี่พีทปีนี้พี่ผมอายุสามสิบเจ็ดของขวัญสามสิบเจ็ดชิ้นหรือเปล่า
กี่โมงเปิดเพลงไหม
คือ นะคะดูหน่อยอินเสิร์ตกล้องวิน่ารักอันนี้น่ารัก อันนี้ทำเองเหรอ
อาจจะยัง
ได้ไหม
อ๋อ
อาจจะไม่ได้ทำเอง
น่ารัก
แต่ว่าอย่างที่บอกอะว่า
เลย
ใช้คำพูดของ ของพี่เจนนะ ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรให้บุ๋มก็เลยตั้งใจทำของให้
เหมือนปีที่แล้วค่ะคุณพี
ดีไหมคะ
เราไม่รู้จะทำอะไรเราคุณกันค่ะดีค่ะ ถูกต้องค่ะ
เหลือดอกไม้
อ่า ประทับใจเลยนะ
ไหนอินเสิร์ตสวยเลยล่ะก็วาดเองอ่ะพี่บุ๋มไม่ทำไง
เออมาก
ชิ้นหนึ่งค่ะชิ้นชิ้นสุดท้ายจริงๆ
อันนี้สุดท้ายจริงยัง
สุดท้าย
พี่พีไหลก๊อกมากเลยอ่ะ อุ๊ยอะไรอะอะไรอะไหลก๊อก
บุ๋มแกะแบบมันไม่ใช่ใช้กระชากนะ
ต้องแบบ
เขาบอกว่าถ้าเราเวลาเราแกะของขวัญเราต้องแกะแบบกระชากไม่อย่างนั้นปีหน้าเราจะไม่มีของขวัญ
ใช่เหรอฮะ
ใช่เวลาฉีกก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตัดเลย
ทองเหรอ กุญแจรถ กุญแจรถอะไร
อะไรอ่ะ
ไปดูข้างใน
อันนี้เหรอ ฮะ
มันไหนอ่ะมาแล้ว
พร้อมยัง Are you ready?
ไม่พร้อม
อีดอกวะ อุ๊ย อภินิหารปะ
Happy Birthday นะคะ
และของขวัญชิ้นสุดท้าย ยังไงเจ๊ เฮ้ยคอเบ้าเลยเหรอ
อาจจะใช่
มันเมื่อยเหรอ
เวอร์มากพี่พี
ใจไหม
ขอบคุณพี่พีชลูกมา
ใหญ่มาก นั่งพอยัง นั่งพอยัง
แล้วมันพอยังไม่เช็ค
เอาลงยังไง
เย็น
โมงเย็น
โอ้ยโอ้ย
เขาไปไหมโมเดล
หมด
ได้ยินจริงวะเนี่ย
ได้ยินนี่เมื่อกี้เขาเปิดในรถไงฮะ
พี่ขับได้จริงใช่ปะ
ได้จริง
พี่ขับได้ปะ
แต่พี่ขับเองเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาพร้อมไหม
อุ้ยสวยมากเหมือนในรูปเลยรถอ่ะ สวยมาก
น่ารักไหมแล้ว